Partnership
ครับ
ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น Learning Partner พี่ชูมองว่าสองฝ่ายควรจะ มีเอ่อ mindset นะคะที่ทำงานร่วมกันไม่ใช่มองเขาเป็น vendor
ครับ
แต่มองเขาเป็น partner มองในเรื่องของ long term relationship long term engagement ที่เราจะมีด้วยกัน
อยากจะขอถามพี่ชุหน่อยนะครับว่าในด้านของการประสานงานและการร่วมงานนะครับระหว่าง vendor ภายนอกกับทาง HR ภายในองค์กรนะครับอยากจะถามมุมมองพี่ชูว่าเราจะทำยังไงครับที่จะประสานทั้งสองส่วนนี้ครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ของคนในองค์กรเราได้สูงสุดครับ
ค่ะ พี่ว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะคะ ในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำระบบการเรียนรู้ของเราให้ได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะอย่างที่บอกอะเราเป็น HR ภายในองค์กรเนี่ยยอมรับเถอะว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องเนาะเราต้องพยายาม outsource งานบางอย่างออกไปนะคะ ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญในการทำตรงนี้ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างเรากับ Learning Partner ที่เราเลือกมา
ครับ
นะคะ พี่ว่ามันมีกฎกติกามารยาทบางอย่างจากสิ่งที่พี่ชูเรียนรู้ในการทำงานนะคะ ก็อยากจะสรุปมาให้ฟังกันคร่าวๆนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของ understanding นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องเป็น understanding ทั้งฝั่งเราเองในฐานะของ organization กับฝั่ง learning partner เองนะคะ ที่จะมาทำงานกับเรา คือต้องมีความเข้าใจนะคะ เข้าใจอันแรกคือเข้าใจความต้องการของตัวเราก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ brief โจทย์ให้ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไร
ครับ
นะคะ brief โจทย์ที่เป็นไปได้ด้วยเนาะ
ครับ
อ่าอาจจะแบบเอ่อ out of the air เลยแหละ brief โจทย์ที่ที่แบบแบบ wish list ไปก่อน
ครับ
นะคะ ถ้าเขาทำไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจว่ามันทำไม่ได้ในบางเรื่องนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันฝ่าย learning partner ของเราเองก็ต้องเข้าใจโจทย์หรือความจำเป็นหรือความท้าทายของเราด้วย อันนี้พี่ชูว่าเป็นเรื่องเอ่อที่สำคัญ ขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่า learning partner เองอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำได้หรือทำไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจที่เราต้องทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้น จะได้ไม่เกิดความคาดหวังที่ผิดพลาด
ครับ ครับ
เรื่องที่สองคือเรื่องของ alignment นะคะ คงจะเป็นอะไรที่พี่หมั่นพูดเสมอ เพราะพี่เชื่อว่าคำว่า alignment น่ะมันเป็น powerful word ในการที่จะสร้างเรื่องของความสำเร็จในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในมิติใดก็แล้วแต่ เราต้องมีความ align กับทาง partner ของเรานะคะ partner เราเองก็ต้อง align กับเราเหมือนกัน เพื่อที่ว่าการทำงานตรงนั้นมันจะออกมาภายใต้จุดหมายเดียวกันอย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาด
ครับ
นะคะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ empathize อันนี้อยากฝากอยากฝากฝั่ง Learning Partner นะคะ ใครที่ต้องทำงานกับ Learning Partner เนี่ย Learning Partner ควรจะต้องมีสิ่งที่ create more than expectation
อืม
เข้าใจสิ่งที่บางทีเราก็ไม่ได้พูดอะเนาะไม่ได้บอกเนาะ
ครับ Between the line
between the line อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องเข้าใจนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ Learning Partner เองเนี่ยเขาสามารถจะ create something new สำหรับเรา แล้วรู้ว่าอะไรที่เราลืมบอกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีพอเราเป็น HR เนี่ยเราก็จะมีหลาย ๆ มิติที่เราไม่ได้ brief เขาในจุดเบื้องต้น แล้วเราก็มาขอระหว่างทางทีหลัง
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่า อ้าว ลืมบอกไป ลืมบอก requirement
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็น learning partner เองเนี่ยถ้ามี empathize ว่าเออเข้าใจนะว่า challenge ที่เราเจอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมีอะไรที่จะ address ได้ อันเนี้ยพี่ว่าสำคัญ
ผมว่าข้อนี้ดีมากเลยครับพี่ชูอย่างที่เราเห็นในการเรียนรู้ในโลกปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการเรียนรู้ผ่าน virtual class นะครับบางทีเนี่ย
ค่ะ
HR ในองค์กรอาจจะไม่ทราบหรือว่ารายละเอียดไม่ครบในด้านของการยื่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในรูปแบบที่เป็น virtual class กรณีที่เป็น on site เนี่ยพี่ๆรู้อยู่แล้วว่าจะต้องยื่นกรมพัฒน์ยังไงนะครับเนาะแต่พอบอกว่าเออบางที
อ่า
learning partner ก็ช่วย suggest ว่าโอเคเอาคนเข้ามาเท่านี้นะมีการเปิดเปิดกล้องเปิดจอ capture ภาพใช่ไหมครับรวบรวมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้การยื่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของพี่ๆ
อ่า
HR ในองค์กรเนี่ยนำไปใช้ได้
อืม
ครบถ้วนแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะผมว่าอันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ learning partner ที่ทำงานกับหลากหลายองค์กรสามารถที่จะ
ค่ะ
add value ให้กับทางที่ในองค์กรได้เช่นกัน
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น expert ที่เราควรจะเราควรจะ leverage เนอะ
ครับ
เรียกว่า intelligence จาก learning partner เรา
ครับ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของ partnership
ครับ
ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น learning partner พี่ชูมองว่าสองฝ่ายควรจะมีเอ่อ mindset นะคะที่ทำงานร่วมกันไม่ใช่มองเขาเป็น vendor
ครับ
แต่มองเขาเป็น partner มองในเรื่องของ long term relationship long term engagement ที่เราจะมีด้วยกัน พี่ชูว่าอันนี้สำคัญ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองแค่ว่า เฮ้ย เอาแค่ให้ได้โปรเจกต์นี้ปิด
ครับ
มันจะไม่ได้มีความต่อยอด หรือมันจะไม่ได้คิดไปว่า เอ๊ะ แล้วถ้านี่คือเฟสหนึ่ง เฟสถัดไปเราต้องการจะทำงานอะไรกับ partner ท่านนี้หรือลูกค้าท่านนี้
ครับ
นะคะมันก็จะทำให้ learning partner ของเราเองเนี่ยเขาช่วยเราคิด ช่วยเราออกแบบ ช่วยเราวางแผนระยะยาว ช่วยเรามองว่าอะไรควรจะมาก่อนมาหลัง เลือกทำให้มันเกิดขึ้นดีกว่าอัดทีเดียวแล้วแล้วแล้วก็อาจจะไม่ใช่
ครับ
นะคะ และสุดท้ายเลยอ่ะที่พี่ชูว่าสำคัญสุดสำหรับการทำงานร่วมกันคือการสื่อสาร
โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะคะ คือการสื่อสารตรงนี้มันเป็นการที่จะช่วยทำให้ความเข้าใจต่างๆ alignment ต่างๆนะคะ ที่เราต้องการเนี่ยมันถูก surface ขึ้นมา
ครับ
และการสื่อสารตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นการสื่อสารแบบต่อเนื่อง ต้องเป็นการ bring challenge problem นะคะขึ้นมาบนโต๊ะมาพูดคุยกัน เราจะได้ช่วยกันทำงานนะคะ แล้วมันก็จะทำให้การที่เราจะทำงานกับ partner เนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ ชอบข้อหนึ่งที่พี่ชูบอกเมื่อตะกี้เนี่ยครับคือการเป็น partner ครับยกตัวอย่างเช่นเเวลาที่เราเป็น learning partner ครับอย่างเช่นการจัด e-learning ในองค์กรนะครับ ถ้าบางองค์กรบางบางบริษัทอาจจะมีความคิดว่าเย่ฉันขาย subscription ให้กับองค์กรนี้ได้แล้ว หนึ่งพัน user แล้วก็จบแล้วนะครับเธอซื้อของฉันไปแล้วแล้วก็จากกันนะครับถึงมัน go live และ kick off ก็คือจบกัน แต่ของทาง Beyondtraining นะครับเราปลูกฝังคนในทีมงานว่าอันนั้นเนี่ยถือว่าลูกค้าอนุญาตให้เราได้ดูแลเขาอย่างน้อย หนึ่งปี
อืม
แล้วเราก็ตั้งภายในเลยว่าอันเนี้ยเราจะตั้งเป้าเป็น customer success
อืม
คือบอกว่าความสำเร็จขององค์กรเราเกิดจากการที่ พี่ๆ HR เนี่ยพอ go live แล้วเนี่ยคนในองค์กรเขาอะขึ้นมาเรียนบนระบบเรามากที่สุด
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเรารู้เลยครับว่าถ้าเรา go live แล้วจบงานของเรานะครับนะปีหน้าเนี่ยเราก็คงไม่ได้ให้บริการที่นี่ต่อ แล้วพี่ๆ HR ก็จะโดนพี่พี่ๆผู้บริหารเนี่ยแบบว่าแบบว่าคอมเมนต์มาแล้วก็ปีหน้าก็คงไม่ได้ให้budget ทางด้านนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าในมุมของ Learning Partner เราก็ถือเป้าเดียวกันกับทางองค์กรเช่นกันนะครับ